การประเมินผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษาวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ นายเสกสรร สงวนนาม ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอหนองหาน ข้อมูลทั่วไป ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอหนองหาน ตั้งอยู่ที่เลขที่ 107 หมู่ 2 ถนนนิตโย ตำบลหนองหาน อำเภอหนองหาน จังหวัดอุดรธานี โดยมีนายเสกสรร สงวนนาม ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอหนองหาน ปีการศึกษา 2568 มีจำนวนบุคลากรทั้งสิ้น 51 คนประกอบด้วย ผู้อำนวยการสถานศึกษาจำนวน 1 คน ข้าราชการครูจำนวน 2 คน พนักงานราชการตำแหน่งครูสกรจำนวน 31 คน จ้างเหมาบริการจำนวน 17 คน จำนวนนักศึกษาภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2568 รวมทั้งสิ้น 2,426 คน ระดับประถมศึกษาจำนวน 496 คน ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นจำนวน 921 คน ระดับมัธยมศึกษาตอนปลายจำนวน 1,009 คน ข้อมูลผู้ขอรับการประเมิน นายเสกสรร สงวนนาม ตำแหน่งผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอหนองหาน วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ เงินเดือน 40,300 บาท การประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผลการปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่ง ระดับความสำเร็จในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง ดังนี้ ด้านที่ 1 การบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ มีการรายงานผลการพัฒนาการเรียนรู้ของผู้เรียนการบริหารงาน มีแผนพัฒนาคุณภาพทางการศึกษา ที่สามารถพัฒนาผู้เรียนให้เป็นคนดีมีความรู้ตามหลักสูตร สามารถนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ มีการจัดทำและพัฒนาแผนหลักสูตรสถานศึกษาปรับปรุงหลักสูตรสถานศึกษาที่สามารถพัฒนาผู้เรียนได้ตรงกับความต้องการของผู้เรียนและท้องถิ่น มีการพัฒนากระบวนการการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ และปฏิบัติกิจกรรมการจัดกระบวนการเรียนการสอน มีการบริหารงานให้ครูจัดกระบวนการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีการวิเคราะห์ผู้เรียนการออกแบบกิจกรรมการส่งเสริมการเรียนรู้ การเลือกใช้สื่อและแหล่งเรียนรู้อย่างเหมาะสม มีการส่งเสริมสนับสนุนการพัฒนาการจัดทำสื่อนวัตกรรม และเทคโนโลยีทางการศึกษา นำมาใช้ในการจัดกระบวนการเรียนรู้ มีการนิเทศกำกับติดตามประเมินผลของครูในสถานศึกษา มีการประกันคุณภาพทางการศึกษาภายในสถานศึกษา มีการจัดทำแผนการดำเนินงานแผนการนิเทศ และติดตามการจัดกระบวนการเรียนรู้ให้มีคุณภาพตามมาตรฐานการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน ด้านที่ 2 การบริหารจัดการสถานศึกษา มีการดำเนินการจัดทำคู่มือการบริหารจัดการสถานศึกษาให้เป็นไปตามกฎหมายระเบียบข้อบังคับนโยบาย และตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี มีการจัดทำคำสั่งมอบหมายงาน บริหารจัดการสถานศึกษาด้านงานวิชาการ ด้านการบริหารงานบุคคล ด้านงบประมาณ ด้านบริหารงานทั่วไป ให้เป็นไปตามกฎหมายระเบียบข้อบังคับและนโยบาย มีการบริหารจัดการผู้เรียน การส่งเสริมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน มีการดำเนินการการจัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน มีการจัดตั้งองค์กรนักศึกษาอาสาสมัครสกร เพื่อประสานงานในด้านต่างๆ ร่วมกันขับเคลื่อนการยกระดับทางการศึกษา และการเข้าถึงการรับบริการอย่างมีคุณภาพและทั่วถึง มีการจัดทำข้อมูลสารสนเทศของผู้เรียน มีการแนะแนวการให้คำปรึกษาการจัดปฐมนิเทศปัจฉิมนิเทศ มีการเยี่ยมบ้านผู้เรียนการประชุมคณะกรรมการที่ปรึกษาของสถานศึกษา และภาคีเครือข่ายอย่างต่อเนื่อง ด้านที่ 3 การบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม มีการกำหนดนโยบายกลยุทธ์การใช้เครื่องมือหรือนวัตกรรมทางการบริหาร การจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพทางการศึกษากำหนดนโยบายกลยุทธ์ที่ดำเนินตามข้อตกลง โดยคำนึงถึงประโยชน์ความคุ้มค่าและการนำไปปฏิบัติได้จริงบรรลุตามวัตถุประสงค์ ด้านที่ 4 การบริหารงานชุมชนและเครือข่าย มีการสร้างเครือข่ายในการพัฒนาการจัดกระบวนการเรียนรู้ มีการจัดตั้งคณะกรรมการที่ปรึกษาสกร องค์กรนักศึกษา อาสาสมัครสกร มีการจัดทำบันทึกข้อตกลงร่วมกัน เพื่อพัฒนาการจัดกระบวนการเรียนรู้ เสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรม ช่วยเหลือ และพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน มีการประชุมคณะกรรมการที่ปรึกษาสถานศึกษาไม่น้อยกว่า1ครั้งต่อ1ภาคเรียน ด้านที่ 5 การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ เข้ารับการฝึกอบรมพัฒนาตนเองและวิชาชีพเป็นประจำอย่างต่อเนื่อง นำความรู้ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองมาใช้ ในการพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษาอย่างเป็นระบบ ส่งเสริมให้ครูมีการจัดทำนวัตกรรมทางการศึกษา การพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้เผยแพร่ และสามารถให้คำปรึกษากับผู้อื่นได้ ระดับความสำเร็จในการพัฒนางานที่เสนอเป็นประเด็นท้าทาย ผู้เรียนระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานสกรระดับอำเภอหนองหาน เข้ารับการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ ด้านการศึกษานอกระบบโรงเรียน NNET ไม่น้อยกว่า80%ผลลัพธ์ที่ได้ ผู้เรียนระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานสกรระดับอำเภอหนองหาน เข้ารับการทดสอบ ทางการศึกษาระดับชาติด้านการศึกษานอกระบบโรงเรียน NNET ดังนี้ ระดับประถมศึกษาเข้ารับการทดสอบ100%ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นเข้ารับการทดสอบ98.34%ระดับมัธยมศึกษาตอนปลายเข้ารับการทดสอบ94.44%รวมทั้ง 3 ระดับคิดเป็น96.88%เกินค่าเป้าหมายที่ตั้งไว้ ขอขอบคุณคณะกรรมการประเมินทุกท่าน ขอบคุณครับ